สวัสดีครับ AIS Play ขอนำผู้ชมมาที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีนะครับเพื่อชมศึกบอล M150 Championship หรือ ThaiLeague 2 ครับประจำฤดูกาล 2021-22 ครับเป็นเกมที่ 31 เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับเชียงใหม่ FC รับการมาเยือนของราชนาวีนะครับเชียงใหม่ FC ครับมาในระบบ 4-4-2 นะครับเป็นระบบ 4-4-2 แบบไดมอนด์นะครับมาดูกันที่ราชนาวีนะครับมาในระบบ 4-3-3 ครับทีมเยือนครับราชประชาเกียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนครับ
ไป ขวางผู้รักษาประตูนะครับ บางทีมีบล็อกผู้รักษาประตูครับ
เปิดเข้าไปเสาไกลได้ขึ้นโขกแล้วก็เข้าไปเลยครับ
อ้าวเป็นประตูเลยครับโอ้โห ไม่มีใครประกบนะครับมง คนเดียว นิ่งๆเลยนะครับเซยะครับประตูเลย เนี่ยครับแต่ว่ามีคำนิดๆนะครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรเพราะเห็นว่าเล่นฟุตบอลนะครับ
เชียงใหม่ FC ครับ สุเมธหลอกจะเปิดไม่เปิดปล่อยให้พงษ์รวิทย์ได้หยอดเข้ามาแล้วก็ควิด
โอ้โห ปั่นเข้าหาศีรษะแต่เช็ด ถากไปนิดเดียวแต่ลูกนี้โขกลงดินนี่ได้ประตูเลยครับ
ทำหน้าที่แทนพิญโยอิทธิฤทธิ์นะครับแบ็คขวาที่ถูกเปลี่ยนตัวไป บอลเช็ดมาพาทริกได้หลุดเดียวแล้วครับมีความเร็ว พาทริกโดนยื้อ จิ้มเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้ ใจเย็นจริงๆครับนี่ผิดจังหวะแล้วครับนี่ครับใช้ความเร็วครับตอนแรกจะดึงนะครับแต่ว่ากลัวถูกไล่ออกครับก็เลยแตะเบาๆ
วิ่งจากกลางสนามนี่ไม่ล้ำหน้าเลยครับ
ครับ
สุเมธครับทุ่มมาดานิโลเช็ดต่อ แจทรย้ำเร็วมาเลยแต่ว่าบางเพื่อน
โอ้โห
เกียรติผลไม่ออกมาครับ เกือบจะโดนลงโทษแล้ว บอกสู่เพื่อนแล้ว ไปได้โคก
โอ้โห ลูกนี้ เซฟไว้ได้ครับผู้รักษาประตูเกือบเป็นประตูนะครับดานิโร
ลูกสูตรของเชียงใหม่ FC นี่มีหลากหลายมากเลยนะครับเสามาอยู่ที่ทางคณิน กาฟาได้ดวลกับภูพัฒน์อีกทีคราวนี้สลัดไปได้ข้างในมีกาฟาสับแล้วก็
เรียบร้อยครับโอ้โหเสาไกลครับสวยมากครับ เข้าซ้ายถนัดครับ ไล่มาเป็น 2-1 ครับ
โอ้ โดนล่อเป้าเลยครับแบบนี้
นี่ครับบังปั๊บ ตบเข้าซ้าย พอซ้ายนี่พามาเข้าซ้ายถนัดนี่โอ้โหปั่นเสาไกลเลยครับ
ให้ใกล้ๆครับ พริ้วดีมาได้ครับความสามารถเฉพาะตัวดีมากครับพาทริก
ผู้ตัดสินเห็นไม่ได้เปรียบไม่โยนไปข้างหน้าก็เป่านกหวีดหมดเวลาครับ หมดครึ่งแรกครับ เชียงใหม่ก็นำอยู่2-1ครับ
ที่2นะครับเอาละครับเริ่มเกม ครึ่งหลังครับ เชียงใหม่ FC ครับเจ้าถิ่นได้บุกจากซ้ายไปขวาครับมาในชุดน้ำเงินครับสันติภาพข้างในมีครับเรโดเรียกบอลไม่ให้ฝากไปที่กาฟาซ้ายอย่างเดียวครับ ตักยอดมา สิริชัยล็อกมาสวยแล้วก็ได้ปั่น แต่ว่า
มา ต้องปั่นข้ามเลยนะครับ
ไม่ประมาทครับปัดออกหลังไปก่อนครับกิติพลอุดม วิถีบอลฮุก มีโอกาสจากรายุทธแล้วก็สันติภาพ
ฮะ
เท้าขวาแล้วก็เท้าซ้ายครับ เป็นสันติภาพได้ปั่น
โอ้โห
เกือบแล้วครับโอ้โห
เสียดายครับเสียดาย
ดวลกันกับภูมิพัฒน์แล้วก็มีสมยศมายื้อแย่งกันอยู่จ่ายัดเข้าในชยธร ยกแต่ว่าโดนภูมิพัฒน์ครับงัดมาก็ยังไม่พ้นอันตรายย้อนมาและเข้ามือกิติพลอุดมเอาไปได้
นอนนานแล้วครับลูกนี้
กลับมาอยู่ที่ตะวันโคสุโคประตูที่3จะได้หรือเปล่าได้สับไก่ยิง
โอ้โหไม่ให้เพื่อนนะครับเพื่อนมาซ้ายขวาเลยครับ
แต่ว่า มงเช็ดมาตะวัน
อ้าวโอ้ยลูกนี้ จังหวะพอดีกันนะครับ จังหวะเนี่ยครับโอ้โห วิ่งเข้าไปโดนเองนะครับ จริงต้องเบรกเหมือนกันนะครับตะวันเนี่ย
เอาละครับฟรีคิกครับของเชียงใหม่ FC ครับสมยศวิ่งมาตะวันคราวนี้โอ้โห รับสบายครับสุรัตน์ จะเดโต้แต่ว่าโอ้โห ข้างหน้าเชียงใหม่เนี่ยราชนาวีอยู่กัน 4-5 คนเลยครับจ่ายมาไม่แม่น เชียร์ทรครับ แล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ เชียงใหม่ FC ครับเอาชนะราชนาวีไปได้2-1นะครับ สำหรับเวลาการถ่ายสดในวันนี้หมดลงแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ดร.จุฑาติงสพัฒน์และก็ผมสุภฤกษ์ศรีทองเขียวขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ